โอ้วันนี้อัวรู้สึกเหนื่อยล้าจังเลยอัวเดินทางมาจากอีกเมืองนึงมาเป็นหมื่นหมื่นลี้มายังเมืองเฉิงตู พวกเจ้าเห็นโรงเตี๊ยมด้านหลังกันไหม ถ้านึกถึงหนังจีนสมัยก่อนแล้วก็ต้องมาพักโรงเตี๊ยมข้างหลังอย่างนี้แหละ
ออกมาอยู่ในยุคหนังจีนสมัยก่อนเลย
ตามอัวมา
เห็นลักษณะร้านเหมือนโรงเตี๊ยมใหญ่อลังการแบบนี้ ที่นี่คือร้านสูต้าเสียหม้อไฟหมาล่าจากเมืองเฉิงตูมาเปิดอยู่ที่บ้านเราที่ศูนย์การค้า CDC ตรงเรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับ ข้างในร้านสวยยิ่งใหญ่อลังการมาก น้ำจิ้มเนี่ยมีให้เลือกหลายสูตร ผมกับเพื่อนก็สั่งกันมาเต็มโต๊ะเลยล่ะครับ นี่แหละสูตรลับประหยัดเงินของผมเลย คือสั่งน้ำซุปมาแบบ สาม ช่องจะถูกกว่าช่องเดียว ยิ่งมากันเยอะก็จะได้สั่งกินหลายเมนู พอหารออกมาโอ้โห สบายกระเป๋าเลยล่ะครับ เพราะว่าแบงค์เทาเนี่ยมีทอน ดูหมูสไลด์สิครับให้มาแบบแผ่นใหญ่ๆ ตัวลิ้นก็น่ากินสุดๆ แนะนำตัวน้ำจิ้มจอมยุทธที่ผมจิ้มอยู่เนี่ยคือแบบจะหอมเครื่องพริก รสชาตินี่เข้มข้นมากแล้วครับ นี่แหละครับทีเด็ด ผมแนะนำว่าอยากให้ทุกคนสั่งกันมาจริงๆ ตับหมูสไลด์มาแบบแผ่นใหญ่บางเฉียบเคี้ยวเข้าไปนี่จะกรึบๆเลยละครับ ยิ่งเป็นไส้เป็ดขึ้นชื่อเรื่องความกรอบกรุบอยู่แล้ว ตัวกระดูกหมูต้มนี่อย่างนุ่ม ยิ่งได้ปิดท้ายด้วยตัวหมั่นโถจิ้มนมข้นเนี่ยแทบจะร้องว้าวเลยละครับ หมั่นโถแบบนุ่มแน่นมาก เจอมาว่าตอนนี้ทางร้านมีโปรปาร์ตี้ มาครบ หก คนขึ้นไปรับฟรีห้อง วี ไอ พี และมีโปรแถมพิเศษอีกมากมาย ชวนเพื่อนมากันนะครับ